สวัสดีครับพี่น้องครับนี่พอกับประโยชน์หลักสาวลำนะครับผม
แม่นค่ะ
หอม เห็นปะ
เห็น
เห็นดอกแหลกเข้านะครับหมอนี่ อ๋อ
เนี่ย
เห็ดโคน
โอ้ ผมแม่เห็ด งามเนาะ
อืม หอม
โอ้ดอกใหญ่ค่ะ
มากระสอบทหารเสือครับมันนี่ หอมครับมีกลิ่นหอมแม่งครับนี่เห็ดโคนเนาะครับ โอ้ยใบตอง แวะกลับมานี่ก่อนนะครับบ่ได้เก็บใบตองครับเดี๋ยวค่อยเอามาห้อง โอ้นี่คือใบตองซ่า ใบตองง่ายใบตองง่าย
กินค่ะกินค่ะ
เดี๋ยวเก็บใบตองกันครับ มีต้นไม้ง่ายเลย น้องจอย เอาไปต้องสาดหอ ลองกลนกระตาก่อนนะครับ
อันนี้ค่ะ
ด่างครับ ครับมาดอกครับ เอา <laughs> วันนี้เราจะมากันมากินข้าวปลานะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาวัตถุดิบหลักก่อน ครับเนื่องจากว่าวัตถุดิบเราหายากนะครับตอนนี้มีเห็ดหยังก็สิพาพี่น้องเก็บได้ครับ
จักดอกก็สิพาเก็บ
อืม เห็ดปวกไฟนอกเห็ดปวกคือกัน
แทนแทนแทน แกงหลายเห็ดยังแซ่บ
เห็ดปวกคือกัน
แต่มันดอกบ่ใหญ่ซื่อ
แล้ว
ไม่เคยเพื่อถึงมือเลย
อ่างงงง
งงงง
งงแล้วสิเห็นไหม งายางซื่อๆครับไม่ต้อง สแกนเห็นเนาะนาน เอาได้ของดีแล้ว
ดอกนี่ บ่ได้เอาเสียมมา
เสียงยืดรถ เลิกเลยหาคนเลิกเลยโอ้
เสียม
อยากกินแกงเห็ดอยู่ป่าครับต้องมาหาวัตถุดิบหลักก่อน เจออีกแล้วครับ
เจออะไรคะ
โอ้เห็ดระโงกเถาโรยขี้เถ้าครับนี่
โอ้ เห็ดแสนอร่อย
เฮ้ย เจียวเห็ดปวกแล้วนี่ ยังออกหน่อยแต่ก็ยังออกหลายหน่อยเนาะ แกงแซ่บ
นี่ยังนี่ นี่คือยังนี่
เห็ดปวก
โอ้มอง
มันถือกินถูกบงบงกือ
บ่
อืม
มันคือกินแบ่งกันกินเนาะ
อืม เห็ดปวกดินเพียงครับ มันก็ออกมาละดอกสองดอกสิแหละครับ
อืม
บ่หลาย
เอาดอกมา
เอาด้วยนั่นแหละ มันก็อยู่ในโฮมสีแล้วครับค่อยๆหาไปแต่สาครับ โอ้โหเอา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 ไล่ยังนอนเนี่ย ก่อนสีไล่เขาเนี่ยไปลดน้ำหนักก่อนเด้อน้องจอยน้องแดงเอ้ย <laughs> ตอนนี้เขากำลังหมุนนะครับ เพื่อหาเห็ดตับควายมันออกบ่มันก็บ่ทันออก อืม สมจากธรรมชาติเฮา
อุ๊ย บักกะปู นึกว่าจะบักหยัง
อือหือ
มันต้องสุกเนาะ
สมใจเลยใจครับ โอ้แขบแม่งครับมันต้องใต้หน้าผาครับมันนี้ครับมึงจีล่ะ มากเลยนะพี่น้อง มึงจีนะครับโอ้โหตกลงไปนี่ พออีแม่เอ้ยมันยังสิมันได้ ทางกับที่มันแคบครับมึงจีล่ะนะ ครับมีดอกหนึงครับเห็ดขาวดินครับ พออีกแล้วครับดอกหนึงครับ เห็ดปวกครับว้ามื้อนี้ พาพี่น้องหาเห็ดแกงคักๆเบิ่ง พอได้แกงอยู่ดอกครับ โอ้ยหาก เงาขัดหลากกกขาขาวเงาอาดหลาก นับดอกได้ครับตอนนี้เห็ดเท่าครับเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้แกงเอง แทมแทมแทม นี่ดอกนึงครับโอ้ยเห็ดปวกเอา ดอกงามมาเลย ดอกนี้ สมบูรณ์แบบเนาะครับเนาะหาก พูนดอกนึงครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดระโงกเทาหรือว่าเห็ดขี้เทา โอ้ยจังสี่แต่จักสิบดอกกับพ่อแก้งเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ครับ ห้อยกัดกินของแมลงครับ ก็ได้ นี่ดอกนึงครับ เห็ดปลวกเห็ดปลวก โอ้ยจะเป็นดอกไง <laughs> นี่ดอกนึงครับโอ้โหเห็ดปวกเอา จังเลยนอแล้วมันก็จะเงียบแต่ <laughs> สาวหลัดว่าว่าวุ่น เติมกันครับมองดอก ได้แกล้งกันเด้อได้แกล้งกันเด้อพี่น้องเด้อได้แกล้งน้อยนึงแหละครับ เจออีกแล้วครับท่าน เห็ดปลวกนี่ โอ้หมานอยู่ผู้เดียวตัวนี่ <laughs> ท่านดาวเห็นว่าอ๋อเห็นแล้วเนาะ ดังยังใกล้ก็ได้ครับนี่ <laughs> งามเลย บ่ต้องไปใกล้ดอกอยู่แถวๆนี้ก็พอแต่ว่าถ้าต้องเพ่งๆแน่นอน จ๊ะเอครับอันนี้ผลงานของสาวรันครับสองดอกเลยครับ <laughs> เมื่อกี้จมให้เล่าอยู่ว่าว่าเราบ่พอ บ่ธรรมดาเด้นี่ เออ พูด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอา อ๋อน้องใหม่แล้วครับ
หมูป่า
เออเดี๋ยวแกงใส่นมแกงเงี้ยใส่นมใหม่แล้วนี่ น้ำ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  บรรยากาศเย็นสบายครับ ข้างริมห้วยสำราญครับ โอ้เดี๋ยวครับ เอาบอกไงเลยครับอยู่ด้วย นี่ครับ เอาใหม่ปลานะครับ ตัดยังไงนะครับ ตัดอย่างอยู่ด้วย อือหือ โอ้ หน่อสดๆใหญ่ๆเลยครับพี่ นี่เลยครับหน่อไม้สดครับ หน่อเดียวเหลือเฟือครับไปะ ประมาณก็เจอเห็ดปวกเลยครับโอ้ยขา นี่ดอกนึงครับ ได้ขา อย่างน้อยไปในดิน โอ้ เห็ดอะไรเอ่ยโอ้ เห็ดโพ่นดอกเป็นไงหนึ่ง ผมซับอยู่ใต้ดินเดี๋ยวนี้ โอ้ยอย่า จุ่มหอมๆเลยครับ
ได้ อืม
เราแล้วก็แบบ อืม งามเลยครับ หลันเจอแล้วครับ
ดอกมันหมอนนี่เนาะ
เรามาเริ่มเท่าแล้ว
แม่น
มายุ่งกับพอกันครับเออดอกงามแฮง อ๋อ ดอกยาวเลย ยาวแฮงมื้อน่ะดอกยาวนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบนะครับมิถุนายนครับวันเสาร์เนาะ ช่วงวันหยุดกลับมาหา นี่ดอกนึงครับ อันนี้ก็แม่น โอ้นี่เท่าละ โอ้ย แต่ราคาปูหมดละแต่ดอกก็ยังงามอยู่ อีดอกนึงครับปวกกินปวกกินขา งัวที่ดื้อครับกับควายเพิ่น บรรยากาศคิดฮอดสมัยตอนมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ป่าครับนี่ เดี๋ยวมาเก็บยานางก่อนครับน้อย หน่อไม้ครับ ส่วนที่เป็น ขนๆเน้นว่าครับมันคั่นเลยครับเวลาถือ มันจะบ่คือหน่อไม้หน่อไม้ กินสุ่งหมู่นี้นะครับมันบ่มีขนนะครับ มันระคายเคือง สด ขาวจั๊วะโอ้โห
เจ้าสามารถกางเต็นท์นอนนี่ได้บ่พี่ยงเวลาเฮ็ดหรอ
โอ้ย มันก็สุดยอดบรรยากาศแล้วกันผู้ใดวันไหนนอนอยู่นี่
เจ้าคือบ่ซื้อเต็นท์พาเขามานอนแหน่
อย่างที่หลอกเขาดังเนาะ อย่างมาดัง ดังเอ้ยดังน้ำเอ้ย อู้เห็ดโพ่นครับ เห็ดปวก โอ้โหตัวสลับกันนี่เห็ดปวกครับนี่เห็ดโพ่น
นายยงต้องไปดังไฟแล้วได้เพราะว่าสิต้มหน่อไม้ก่อน
เห็ดระโงกเทาครับ ไป เดี๋ยวไปดังไฟสลัดกันครับ โอเค ได้การ เขาจะใส่ใบใหม่เป็นตัวดำนะครับในการอ่อยนะครับ นี่คือไม้บกที่เราได้มาจากเทือกเขาหิมาลัย รับรองว่า มันจะเป็นไม้ที่แบบว่าสุดยอดมากให้พลังงาน ความร้อนสูง <laughs> นี่คือน้ำดื่มสะอาดนะครับ เราจะมาเล่าการเห็ดกันต่อครับขณะที่รอน้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปลวก โอ้เย็นจริงๆเลยเย็นสบาย โห ขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะใส่เกลือไปนิดนึงครับ เพื่อจะได้ล้างเห็ด ให้มัน ขาวจั่ว ใส่เห็ดปลวกลงไปครับ หลังจากนั้นเดือดให้จะใส่หน่อไม้ลงไปครับ
แกง
ครับนี่คือเห็ดระโงกเทานะครับหรือว่าเห็ดขี้เถ้าเฮานี่ครับวิธีการทำความสะอาด ก็บ่ได้แตกต่างจากเห็ดระโงกเนาะ
แม่น
แต่เราต้องขูดพวกคราบ เทามันออกก่อนนะครับ หรืออีกหรืออีกวิธีหนึ่งครับเฮาก็ขูดนี่เลยครับเป็นว่าขูดปึ๊บมันจะเร็วนะครับถ้าเราปอกครึ่งเห็ดระโงกมันจะบ่ทันกินนะครับเห็นบ่ ครับ ใส่เกลือนิดนึงครับ เราจะล้างด้วยน้ำเกลือครับ เพื่อเฮ็ดให้เห็ดให้เห็ดเฮามันสะอาดแล้วก็ตกตะกอนนะครับ ของสิ่งสกปรก เทน้ำยะนางที่เราคั่นเมื่อกี้ครับลงไปครับ ใส่เห็ดลงไปครับ ผมมักบรรยากาศจังสีนะครับ หาแล้วก็เฮ็ดกินในกลางป่าจังสีนะครับ โอ้ยม่วนเลยพี่น้อง ไม่สำราญเฮา น้องจอยครับ จอยหิวข้าวยัง น้องด่างหลับแล้วครับ ใบตองใส่เงี้ยไปเหาะใส่เขากินครับ นี่ ไปวางเขากิน งาม เอาเห็ดปวกดอกนึงครับ โอ้ ขายาวเรื่อนี่ มาเก็บใบม่วงน้ำครับไปใส่ ใส่ผักชีนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยใบมะดันนิดนึงครับ ตบท้ายครับโดยใบแมงลักครับหรือว่าผักอีตูเดียวนะครับ หอมแห้งครับ เสร็จแล้ว สุกยกเลยพร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับ เทลงไปเลย หมดหม้อเลยนะครับ เออ ไปจะที่กันครับจังน้อยครับ เด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าว กับแกงเห็ดน้ำกันแซ่บๆ มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับแซ่บๆมา นี่แหละ ข้างริมห้วยเอาเด้อครับ วันนี้กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเออ สดมึงภาษามันไหน อืมแซ่บตัวละ อ่าแซ่บก้ามเหมือนไงเลย มันดับไปนะครับ หากับพ่อได้กินอยู่เลย พ่อได้ขายครับแต่พ่อได้กินได้แกง อ้ายพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกสดๆ เนื้อเงา หน่อไม้สดๆครับ นี่คือเห็ดระโงกเทาครับ เห็นป่ะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นนะครับ แซ่บหวาน อย่างสีเลย แซ่บเลยครับ อือหือ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสาวลั่นนะครับต้องขอตัวกินข้าวกัน มื้อนี้กับพากันมาปิกนิกอยู่ข้างห้วยสำราญนะครับหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเป็นคลิปดีๆอีกคลิปนึงนะครับที่เอามาฝากครับลองเห็ดออกครับอีกไม่กี่มื้อแล้วครับเห็ดชุดใหม่ก็จะออกนะครับอดใจรออีกจักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับสาวลั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บ โอ้ยเดี๋ยวลุยกันต่อครับแซ่บดีเลยครับนี่อากาศเย็นๆนี่ข้างนี้หมวยเอานี่ ห้วยสำราญนะครับด้านหลัง อืม น้องจอยกับน้องดังกินข้าวครับ รูน้ำแกงนะครับ ไปพี่น้องกลับบ้านแล้วครับน้องจอยครับ กับน้องดังครับ แม่ดัง ไปเลย ไป มาด้วยกันนะครับ